วันนี้เราจะมาเทสปืนยิงปลานะครับ ก็จำลองเหมือนเหตุการณ์จริงนะครับ นะครับ ปืนนี้ก็ ไทยประดิษฐ์นะครับทำมาจากปืนยิงหนูนะครับผม ก็ซื้อปีก ซื้อยางมาใส่นะครับ ลูกดอกก็ทำเองนะครับ เอาลองดูว่ามันจะแม่นหรือเปล่านะครับ โยนกล่องไปในน้ำนะครับ ถ้ายิงกล่องถูก ยิงปลาก็ถูกนะครับ ยิงกล่องไม่ถูก ติดนะครับ โอ้ยติดอะไรเนาะ หลุดไหมเนาะ หลุดแล้ว โอเคครับ ไม่โดน